ธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ก็คือความว่างเปล่าแห่งจักรวาล ภายในความว่างเปล่าแห่งจักรวาล มีรูปธรรมและนามธรรมเท่านั้นที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป อยู่ในความว่างเปล่านี้ และมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกฎของไตรลักษณ์ คือเป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตา มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป สิ่งต่างๆที่เป็นรูปธรรมที่ผุดขึ้นมา อยู่ในความว่างเปล่าแห่งจักรวาลนี้ คือสิ่งที่สามารถรับรู้ได้ด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย ก็คือพวกวัตถุเข้าของต่างๆ เป็นต้นว่าต้นไม้ ภูเขา สิ่งที่มีชีวิตทั้งหลาย จอมปลวก เสียงทุกชนิด กลิ่นทุกชนิด รสชาติ ที่สัมผัสได้ด้วยลิ้น ตลอดทั้งความร้อน ความอ่อน ความแข็ง ร่างกายสัตว์ มนุษย์ อุณหภูมิต่างๆ สิ่งเหล่านี้เป็นรูปธรรม ที่โผล่ขึ้นมา ในความว่างเปล่าแห่งจักรวาลนี้ ก็เหมือนกับจอมปลวก เกิดขึ้นตั้งอยู่ในที่สุดก็ดับลงไปเป็นธรรมชาติของมัน ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลส ในความว่างเปล่าแห่งจักรวาลนี้ ส่วนที่เป็นนามธรรม ก็ได้แก่ความสุข ความทุกข์ ความดีใจ ความเสียใจ ความผ่องใส ความเศร้าหมอง อารมณ์โกรธ อารมณ์โลภ อารมณ์หลง อารมณ์ทุกชนิดตลอดทั้งความนึกคิดต่างๆ สิ่งเหล่านี้เป็นนามธรรมโผล่ขึ้นมาหรือเกิดขึ้นมาในความว่างเปล่าแห่งจักรวาล เช่นเดียวกับจอมปลวกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตามธรรมชาติของมัน ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่านามรูปทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหลายที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปในความว่างเปล่าแห่งจักรวาลนี้ เป็นธาตุถูกรู้ เป็นสัจธรรมล้วนๆไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลสไม่รู้ความหมายในตัวของมันเองเป็นไปตามธรรมชาติ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ ส่วนความว่างเปล่าที่เป็นธาตุรู้แห่งจักรวาลนี้เป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ มีอยู่ในธรรมชาติว่างเปล่าอยู่เช่นนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคงที่อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเท่าใดก็ตามความว่างเปล่านี้ก็ไม่มีต้นกำเนิด ของ ความเกิดขึ้นแห่งความว่างเปล่าและไม่มีขอบเขตอ้างอิง ว่ามันว่างเปล่าไปถึงไหน ถึงตรงไหน มันว่างเปล่านิ่งๆอยู่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น คงที่อยู่ตลอดเวลาซึ่งเป็นธาตุรู้ที่รู้รู้อยู่ รู้นิ่งๆไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาประจำโลกอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ไม่มีเจ้าของแห่งการรู้ ดังนั้นในโลกแห่งจักรวาลนี้ก็มีแต่ธาตุ รู้แห่งความว่างเปล่า ที่คงที่อยู่ตลอดเวลา และนามรูปที่ผุดขึ้นมาแปรปรวนแล้วก็ดับไป ตามธรรมชาติของมัน ภายในความว่างเปล่าแห่งจักรวาลนี้ มีเพียงสองอย่างเท่านั้น ถ้าผู้ใดปฏิบัติเข้าถึงธาตุรู้แห่งความว่างเปล่าของ ธรรมชาติแล้ว ผู้นั้นก็จะไม่มีเรา ไม่มีตัวเรา ไปรับรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกแห่งจักรวาล ไม่เมื่อมีสิ่งใดผุดขึ้นหรือตั้งขึ้น ในความว่างเปล่าท่านก็จะรู้ผ่านรู้ผ่าน ไม่มีเราหรือตัวเราเข้าไปรู้ ในนามรูปที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเหล่านั้น เกิดกิเลสตัณหามันจะไปเกิดขึ้นได้ณที่ใด พระอรหันต์ท่านจึงอยู่กับความว่างเปล่าของธรรมชาติในโลกจักรวาลนี้ และก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในความว่างเปล่านี้เป็นนามธรรมและรูปธรรม ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลสเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นธรรมชาติของมัน ทั้งความว่างเปล่าและนามรูปเป็นสัจธรรมล้วนๆไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลส ที่จะไปคิดปรุงแต่งสร้างสังขารให้เกิดขึ้น ที่จะทำให้เป็นทุกข์ ขอให้พวกเราทั้งหลายได้ทำความเข้าใจในสัจธรรมทั้งสองอย่าง ที่ประจำโลกอยู่นี้ คือ ความว่างเปล่าหรือธาตุรู้แห่งความว่างเปล่าของโลกจักรวาล กับนามรูป ที่เกิดขึ้นในความว่างเปล่านี้ทั้งสองเป็นสัจธรรมล้วนๆ ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลสมีประจำโลกจักรวาลอยู่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เมื่อเราเข้าไปสมมุติไปยึดครอง ในส่วนใดส่วนหนึ่งเช่นไปยึดครองนามรูป ก็จะเกิดกิเลสตัณหาคิดปรุงแต่งสร้างสังขารขึ้นมา เป็นอัตตาตัวตนเป็นสมมุติ ขึ้นมาในโลกใหม่คือโลกสมมุติ ไม่ใช่เป็นโลกของจริงไม่ใช่เป็นโลกของสัจธรรม ที่มีอยู่ในธรรมชาติ ดังนั้น เราซึ่งมีอวิชชาไปหลง สัจธรรมที่มีประจำโลกอยู่จึงกลายเป็นโลกสมมุติขึ้นมาเป็นโลกแห่งโลกี โลกแห่งโลกียะ โลกแห่งกิเลสตัณหา ลุ่มหลงวนเวียนเกิดตายใน วัฏฏะสงสารในโลกสมมุติในสามแดนโลกธาตุนี้ เป็นของสมมุติทั้งสิ้นที่สร้างขึ้นมาใหม่ นะ เกิดตายเกิดตายในโลกที่สร้างขึ้นมาใหม่ในสามแดนโลกธาตุนี้ ซึ่งเป็นโลกแห่งมายา ไม่มีอัตตาตัวตนใดๆ นะแต่ไปยึดมั่นว่ามันเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา เราจึงหลงในโลกสมมุตินี้เข้าไม่ถึง โลกวิมุตติ ซึ่งเป็นสัจธรรมล้วนๆที่มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะฉะนั้นให้พวกเราได้สังเกตให้ดี พิจารณาให้เห็นให้เข้าถึง ในสัจธรรมเหล่านี้ก็จะ ดับ อัตตาตัวตน ก็จะไม่มีเราไม่มีตัวเรา ที่จะทำให้เราเป็นทุกข์อีกต่อไปขออวยพร ยะถา วาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภววันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธัมมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลังภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต เอาละทีนี้